ใครกำลังหารถ SUV พร้อมใช้ต้องคันนี้เลยนะ ตอนนี้ผมอยู่ใน Lexus RX สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นรถเดิมผมผมซ่อมให้ครบหมดแล้วนะครับ ที่สำคัญคือไมล์แสนสี่ห้าเท่านั้น สีขาวพิมพ์นิยม ขับดีมากเนี่ยเหยียบปุ๊บ เหยียบปุ๊บนี่คือ พร้อมจะวิ่งตลอดเวลา มือหนึ่งเมื่อก่อน ห้า ล้านกว่า ตอนนี้นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น บอกเลยนะ ขับดีมาก เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าตัวรถน่าสนใจขนาดไหนครับ สวัสดีครับเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถที่ขายดีมากในช่องผม มีคนถามผมเยอะนะ ว่าทำไมช่วงนี้ขายแต่ Lexus ก็เพราะมันเป็นรถที่ หนึ่ง ตอนนี้ผมพูดอย่างนี้นะครับ มันเป็นรถที่ขับดีอยู่แล้วนะ มือหนึ่งแพงกว่า Benz บี เอ็ม นะครับ อย่างที่สอง มันเป็นราคาสวิตของรถเกรดยุโรปปกติ อะไหล่แท้ปกติ แต่มันไม่จุกจิกครับ เวลาซ่อมทีนึงซ่อมจบ แล้วมันก็อยู่ยาวๆสาม ตอนนี้ราคามือสองโคตรจับต้องได้ ราคามือสองตอนนี้เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคามือหนึ่ง คุณคิดว่าจะเอาคุณภาพนะครับ แล้วก็สมรรถนะของรถที่ราคา หก ล้าน ตอนนี้คุณซื้อคุณภาพแบบนี้ในราคาไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จะหาแบรนด์ไหน แล้วที่สำคัญผมพูดตรงๆนะ ถ้าเทียบกับรถ Benz บี เอ็ม นะครับ Lexus เป็นรถญี่ปุ่นมาตรฐานรถยุโรป หรือเอาจริงผมให้มันเป็นรถยุโรปเลย เนื่องจากว่าคุณลองไปดูรีวิวต่างประเทศ เขาอะใช้รถพวกนี้ เขาใช้รถ Lexus ก็เพราะหนึ่ง มันขับดีนะครับ แต่มันทนทานมากๆ ผมเคยเห็นรถ Lexus แอล เอส นะครับ ตัว แอล เอส สี่ร้อย นะ คุณคนฝรั่งใช้กันประมาณ หนึ่ง ล้านไมล์ ก็คือ หนึ่งล้านหกแสนกิโลเมตรอะยังไม่พังนะครับ นี่คือข้อดีของ Lexus ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะ เครื่องยนต์นะครับ เป็น สอง จี อาร์ เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอส อี นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย ซีซี วี หก นะครับ ขับ สี่ ให้แรงม้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า คันนี้มันเป็นรถเก่าผม ซึ่งผมเคยไล่ระบบนะครับ ซ่อมครบมาหมดแล้วเนี่ย มันเป็นรถที่ขับดีมากนะครับ เหยียบ เหยียบปุ๊บนี่พร้อมตะกายตลอดเวลานะครับ เอาจริงเวลาออกตัวเนี่ย มีฟรีตลอดอ่ะ เกาะถนนดีนะครับ แล้วก็แข็งแรงทนทาน เรื่องการเก็บเสียงนี่โอเคเลย อยากได้ Lexus เนี่ย มีให้เลือกอยู่ สอง เครื่อง ที่ส่วนใหญ่ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ หรือ สามห้าศูนย์ เลือกอะไรดีถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องน้ำมันนะ ผมบอกเลยว่าเลือก สามห้าศูนย์ เลยนะครับ เพราะหนึ่งคือระบบขับสี่มันขับดี มันเกาะถนนมากๆ แล้วก็ ผมว่าจริงๆการซ่อมบำรุงไม่แพงนะครับที่แพงที่สุดนะส่วนใหญ่นะถ้าเครื่องคุณไม่พังผมบอกเลยเครื่องตัวเนี้ย เมืองนอกเขาใช้กันเกือบล้านไมล์นะเครื่องรหัส จี อาร์ เนี่ยเป็นรหัสที่ทนของ Toyota และเป็นรหัสที่แรงนะครับของ Lexus ที่เขาใช้กันหลายหลายรุ่นหลายปีมากๆโดยเฉพาะกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแนะนำว่าเวลาเข้า service เนี่ยให้ตรวจน้ำมันเครื่องน้ำมันน้ำมันเกียร์น้ำมัน transfer ทุกอย่างตรวจได้ครบหมดถ้ามันไม่ พร่องนะครับไม่มีอะไรเสียเนี่ยมันทนสุดๆอยู่แล้ว นะครับ คุณต้องมาลองขับเองโดยเฉพาะเนี่ยรถสภาพแบบดีๆแบบนี้นะผมบอกเลยว่า เทียบกับ segment เดียวกันนะครับเอาจริงตอนนี้นะถ้าประมาณปี สองพันสิบ คุณจะได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า คุณจะได้ตัวเก่า ซึ่งบอกเลยว่าขับดีเหมือนกันแต่ handling ทุกอย่างสู้ไม่ได้อาจจะเป็นรถที่ firm กว่าแต่บอกเลยว่าค่าซ่อมมีร้องอ่ะ คุณซ่อมช่วงล่างของขับสี่นะครับ ของพวก Benz บี เอ็ม เนี่ยผมว่ามีร้องอ่ะ Lexus ขับดีกว่านะครับมือหนึ่งห้าล้านครับตอนนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตัวรถปีสองพันสิบจุดสิบเอ็ดนะครับไมล์แสนสี่ห้าไมล์แท้นะลงประวัติได้เลยเพราะผมมีประวัติคันนี้อยู่แล้วนะครับ ใครสนใจครับศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง สอง สองครับหรือซ่อมรถนะครับโทรมาที่ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หก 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 หนึ่งหรือ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดว่าตัวรถขับดีขนาดไหนครับ เอาจริงนะครับบนบนความเร็วสูงๆอ่ะมันเกาะถนนมากนะ มันเป็นขับสี่นะครับเหยียบปุ๊บเนี่ย เหยียบปุ๊บมันพร้อมเลยอ่ะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถ้าคุณไม่ได้เหยียบแบบที่ผมเหยียบนะผมบอกแล้วมันไม่ได้กินมากนะครับ มันก็กินเท่ากับรถขนาดไซส์ใหญ่ขับสี่ปกติอยู่แล้วนะครับเอาจริงผมเห็นเมืองนอกเขาเคลมไว้ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดถึงสิบเอ็ดถึงสิบสามกิโลเมตรต่อลิตรแล้วแต่ระดับเท้า แต่ถามผมถ้าแลกกับสมรรถนะกับตัวรถนะผมว่า คุณจ่ายไหวอ่ะผมพูดตรงๆผมยังรู้สึกเลยว่าตัวรถทุกวันนี้นะครับภายในอ๋ออีกอย่างหนึ่ง วันนั้นลูกค้ามาลองรถเนาะเขาบอกผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างเลยนะครับคือ feeling ของเบาะหนังนะครับกระจกทุกอย่างกระจกเป็นกระจกสองชั้นนะ ข้างบนเป็น panoramic sunroof นะครับมัลติมีเดียเนี่ยมันอาจจะเก่าไปหน่อยคุณสามารถเปลี่ยนจอ Android ได้ไม่แพงแล้วนะครับเครื่องเสียงติดรถของเดิมยังดีดีมากๆด้วยนะครับมาตรฐานทุกอย่างดีการเก็บเสียงดีนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเบาะหนังแท้ของรถเดิมนะครับดีที่สุดอยู่แล้ว ผมแนะนำว่าคุณ ไม่ต้องเปลี่ยนเลยเนี่ยอันนี้คือผมซ่อมให้ครบหมดแล้วนะครับสภาพเนี่ยมันก็เป็นหนังเดิมๆที่มันนิ่มนวลอยู่แล้วคือถ้าเปลี่ยนใหม่บางทีคุณภาพอาจจะไม่เท่าหนังเดิมนะ ดังนั้นนะครับบอกเลยว่าสีขาวภายใน ขาวสีเบจแบบนี้นะครับ ตัดกระดำลายไม้สวยๆแบบนี้ หายาก ใครสนใจนะครับ บอกเลยว่าช้าไม่ทัน คันนี้ครั้งที่แล้วที่ขายเนี่ยแป๊บเดียวนะ แต่คันนี้ที่ลูกค้าเขาเอามา turn เนี่ยเขาใช้ไม่ถึงพันไม่ถึง สองพัน โลเลยนะครับพันโลพันกว่าโลเองนะครับที่เขามา turn เพราะเขา แลก อาร์ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอช ไปนะครับเขาอยากได้ตัวท็อปกว่านะครับซึ่งมันก็เอาจริงแรงม้ามันมากกว่านะครับดังนั้นบอกเลยว่าถ้าคุณไม่เคยลองถ้าคุณจะซื้อ Camry นะคุณเก็บเงินซ่อมบำรุงแพงกว่าหน่อยนึงขับแบบนี้บอกเลยว่าขับยังไงก็ต่าง นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถดีกว่าว่าตัวรถเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ มาดูสเปครายละเอียดของตัว Lexus RX สามห้าศูนย์ รถปี สองพันสิบเอ็ด กันนะครับ คุณมาดูคันนี้ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าสีขาวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือสีเดิมนะครับ เราได้จากลูกค้านี่เราแค่ล้างนะ คือรถรุ่นนี้เนี่ยสีขาวอ่ะผมว่าสวยสุดนะครับ มันเป็นขาวอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานบ้าง คือลูกค้านะครับ คันนี้เป็นรถที่เรา turn จากลูกค้าเราเคยเก็บงานให้ครบ เขาใช้ไม่ถึงพันโลเลยนะครับ เขาอยากได้เป็นตัว สี่ห้าศูนย์ คันนี้นะครับตัวรถนะ ไฟหน้านะครับเป็นไฟซีนอนลูกแก้วนะ สภาพดี คุณดูเครื่องยนต์ดิเสียงเครื่องยนต์นิ่งมาก นะครับ นิ่งสุดๆ เงียบสุดๆเลย นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันใช้งานได้หมดนะครับ มาดูล้อนะ ตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ สิบเก้า นะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะ ยางยังดีนะครับเกาะถนนอยู่เลยนะเอาจริงลูกค้าบอกไป ซื้อไปเขาจอดยางปี ยี่สิบสาม นะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สอง จี อาร์ เอฟ อี นะครับ สามพันห้าร้อย ซีซี วี หก นะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าจากโรงงานถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าแรงม้านะ ราคามือหนึ่งมาเลยแพง คันนี้เนี่ยซ่อมมาครบหมดแล้วนะครับ เนี่ยของของแท้อยู่เลย คุณดูสภาพเครื่องยนต์นิ่งมากๆนะ ฟังจากเสียงนะครับ รถไม่ได้มีชนหนักเลย รถเดิมๆหมดเลยนะครับ คิ้วทุกอย่างก็เดิมๆ ตรงนี้ยังมี ตรงนี้นะครับ มีโลโก้ Lexus อยู่นะครับ นะ ซ้ายขวานะครับน็อตไม่ขยับนะ มีโลโก้ Lexus อยู่นะครับ รถเดิมมากๆเลย ขับดีมากนะครับ ถ้ารถที่ service ถึงๆเนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถที่นุ่มนวลและขับดีมากๆ ช่วงล่างโช้คเนี่ยโช้คเดิมๆอยู่เลยนะครับ สภาพดี คันนี้ผมเคยซ่อมช่วงล่างไปหมดแล้วนะ ซ่อมไปแป๊บเดียวเขาก็เอามานะครับ ฝากขายเพื่อ turn คันใหม่เรียบร้อย นี่ไฟเลี้ยวนะครับ คุณให้ดูเนี่ยกระจก Lexus นะ เดี๋ยวให้ดูสีทั้งรอบคันอย่างนี้ก่อนนะให้ดูรอบทั้งคันนะครับ ริ้วรอยจะมีแค่ริ้วตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งผมเป็นคนแนะนำให้เขาไม่ทำเพราะเนื่องจากว่าถ้าคุณดูนะ ตัวรถอ่ะสีมันเท่ากันทั้งหมดนะครับ จะมีเคยทำสีกันชนมาบ้างนะ อาจจะมีริ้วรอยนี้ที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ชิ้นนี้ที่ยังไม่ได้ทำนะ มีแค่ตรงนี้นะครับ จริงๆตัวสี สวยเลยนะครับซื้อสภาพ เนี่ยกระจก Lexus นะครับ กระจก Lexus นะ ข้างบนเป็น panoramic sunroof นะครับซันรูฟยาวใหญ่ นะครับทั้งหมดเลยสีไม่เหลืองนะ คือเจ้าของเก่าเขาดูแลมาดีนะครับ นี่เป็นไฟเบรก นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ นะ มีกล้องมองหลังนะครับเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายกันนะ ฝาท้ายนะครับนี่กดฝาท้ายไฟฟ้านะครับกดเปิดจากฝั่งนี้ได้ เนี่ยคุณดูด้านหลังสภาพแบบ ไร้ที่ติจริงๆนะครับเนี่ยรถเดิมๆนะติ๊กเกอร์ Lexus ยังอยู่นะครับน็อตทุกอย่างยังอยู่ สภาพโคตรดี นะครับ ยาง มีหมดนะ นี่นะครับที่ดันกลิ่นตรงนี้ปิดกลิ่นอย่างนี้ตรงนี้ก็มีนะครับ ที่บันข้างบนตรงนี้ก็มีนะ นะครับพลาสติกเนี่ยคุณดูกำมะหยี่ทั้งหมด เนี่ย สวยเลยนะ นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับซ่อมให้หมดแล้วนะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่านะครับ กุญแจอยู่นี่นะ นะครับล็อกนะ นะครับแล้วก็ปลดล็อกนะ นี่ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเบาะข้างในสภาพโคตรดีเลยนะนะครับสภาพดีมากนี่คือหนังปกตินะครับมันต้องมีริ้วรอยแบบนี้อยู่แล้วนะหนังแท้นะครับ ปรับทุกอย่างได้หมดนะครับปรับที่ด้านหลังได้นะครับ สภาพสวยเลยเวลาสตาร์ทนะ เบาะมันสามารถขยับมาได้นะครับ ตัวนี้จะมี Easy Entry นะครับปรับทุกอย่าง นะครับตามที่เราเมมไว้ล่าสุดเลยเดี๋ยวขึ้นมา ด้านข้างนะครับ ก็โคตรสวยเลยเนาะสภาพเดิมๆทุกอย่างเลย นะครับ โอเค คันนี้นะครับ ไมล์แสนสี่ห้านะครับ คันนี้ไมล์แท้นะเนื่องจากว่าประวัติผมมีตั้งแต่เขาซื้อผมไปนะครับ เขาซื้อผมไปเป็นไมล์แสนสี่สี่กว่า คือแน่ไม่ได้ใช้เลยนะครับเขามา turn รถตัวไฟเอ่อสี่ห้าศูนย์กับผมเนาะ คอนโซลทุกอย่างสภาพดีหมดนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยโอเคเลยนะครับมี cruise control นะครับทุกอย่างไฟฟ้าหมด สภาพคอนโซลทุกอย่าง นะครับดีนะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุนะวิทยุตัวนี้เอาจริงนะครับสามารถไปเปลี่ยนจอ Android ได้เลยนะผมว่าดีกว่านะครับถ้าเป็นตัวที่มีจอเนี่ยจะเปลี่ยนค่อนข้างยากอันนี้เปลี่ยนจอ Android ได้ครบหมดนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เล่นได้นะ โอเคตัวนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะบวกลบ ดูตรงนี้นะครับตรงนี้มาเป็นบวกนะตรงนี้เป็นเกียร์สี่นะครับ เนี่ยบวกห้า หกตรงนี้ได้นะครับ เกียร์เข้าปกตินะครับ นี่ลายไม้เปิดปิดทุกอย่างสภาพดีมาก คันนี้ตอนไปนี่คือดีนี่คือสภาพแทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับกระจกมองหลังตัดแสงนะแล้วจริงๆตัวกระจกนะครับมีกล้องมองหลัง ให้นะครับจริงๆกล้องชัดนะคือจริงๆตัว อาร์ เอ็กซ์ ทุกตัวที่เป็นตัวท็อปก็จะมีตามนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น Panoramic Sunroof นะครับ สวย ผมว่าตัว Sunroof นี่แหละมันทำให้รถดูกว้างมากๆนะครับ นะตัวเบาะด้านข้างนะครับสภาพโอเคเลยเนี่ย ตัวเบาะนะครับสภาพปกตินะครับสภาพหนัง ปกตินะครับ ตัว book service มีนะครับมีให้มานะ นะครับคันนี้ผมจัดการเช็คช่วงล่างเช็คทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ดูขอดูคลิปรีวิวได้นะครับสภาพดีมาก ใครหาอยู่บอกเลยว่าช้าอดแน่นอนนะคอนโซลทุกอย่างไม่เหนียวนะครับเก็บทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะ ตรงนี้นะครับ มีเป็น diff lock นะจะมีเฉพาะในตัวขับสี่เท่านั้นนะครับ traction control ตัวนี้จะเป็นกล่องนะครับเอาไว้ของนะจริงๆข้างล่างนะครับสามารถเอาสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ติดสายไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับเล่นเครื่องเสียงได้นะ นะครับเก็บตรงนี้นะ เบาะสภาพดีมากๆนะครับ เปิดด้านหลังมานะครับตัวเบาะเนี่ยสภาพดีนะ เนี่ยหนังนะครับหนังจริงๆอย่างนี้หนังแท้เดิมๆนะครับเนี่ยสภาพแบบนี้ปกตินะครับเบาะสามารถพับถอยหลังนะครับหรือพับเดินข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะพับได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้โดยรวมนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะ นั่งด้านหลังนะครับเนี่ยขาข้างหน้าเนี่ยผมถอยแบบถอยสุดเลยนะคือข้างหน้าเหลือขนาดนี้ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็ผมชอบที่สุดอย่างที่ผมบอกเนี่ยซันรูฟเนี่ยการมี panoramic เนี่ยมันให้การให้คนที่นั่งข้างหลังถือว่ามีอรรถรส คือเขาเรียกอะไรอ่ะผมว่ามันสว่างขึ้น ชัดเจนดีนะครับ ข้างหลังมันปรับได้เนาะตามที่ปรับให้ดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ไว้ของ นะครับ โอเคคืออย่างนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะ หนังแท้นะครับที่มันเป็นรอยแตกแบบนี้นะนี่คือหนังปกตินะครับ แนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะหนังพวกนี้คือหนังสภาพดีนะครับ ใครมีริ้วรอยแบบนี้แต่สีเนี่ยมันสามารถแก้ได้นี่คือหนังสภาพดีหมดเลยนะ คือบอกเลยว่า ตัวรถนะครับเป็นรถที่ เอาจริงนะ นั่งสบายนะเอนอน ผมนอนสบายมากใครอยากได้ Lexus นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ สีขาวข้างในขาวอย่างนี้ หายากนะราคานะครับตัวนี้จริงๆพิเศษท็อปสุดนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โอเคครับได้เห็นละเอียดนะครับ ของ Lexus RX สามห้าศูนย์ ปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะครับเรียบร้อยแล้วเนาะ คันนี้นะครับออปชั่นจริงๆทุกอย่างมีครบแหละนะครับครบหมดแล้วในปีนั้นนะนะครับ คือจริงๆเครื่องเสียงติดจอ Android ผมว่าตอนนี้มันอัปเดตกว่านะครับตัวจอเดิมซ่อมไม่แพงด้วยนะครับคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ไมล์แสนสี่ห้าไมล์แท้นะครับพร้อมใช้เลยขับโคตรดี ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับใครสนใจครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า หก สอง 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 ครับนะหรือจะซ่อมรถโดยเฉพาะ Lexus อาร์ เอ็กซ์ นะครับอยากขับดีๆเนียนๆอ่ะโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ได้เลยสุดท้ายนี้นะครับฝากติดตามช่อง KNOW Name นะครับทุกช่องทางด้วยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย